ค่ะทุกคน เฮ้ยมึงคือดูในกล้องไปเลย
นี่รอบนี้กะร้องเพี้ยนแล้วว่าร้อง
ลอง
เพราะ
Baby you light up my world like nobody else.
บริษัทรถไฟบินไทยออนแอร์ขอต้อนรับทุกท่านสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครครับ
อันยังค่ะทุกคน ที่จริงอ่ะอันนี้คือผ่านวัน call มาแล้วนะคือเราทำคลิปตอนเปิดคลิปของคลิปนี้หายทุกคนรู้ไหมคือเรา call เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเราได้ call กับพี่จอนนี่นะคะในกิจกรรมของเจนิมสปอร์ตเนาะซึ่งเรา call เสร็จหมดแล้วนะคะคลิปอัดเสร็จหมดแล้วแต่ว่าพอมาตัดคลิปตอนเนี้ยคือคลิปที่เป็นคลิปเปิดว่าแบบสวัสดีทุกคนกับนู่นเนี่ยคือมันหายไปคือเรานะคะได้ call กับพี่จอนนี่นะคะซึ่ง call ที่เราเข้าร่วมนะคะก็คือของเจนิมสปอร์ตซึ่งจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็น call สดเมื่อประมาณปีกว่าที่แล้วเลยนะคะจะเป็น call สดที่ไทยเนาะไม่ใช่ call สดดิ sign สดที่ไทยก็คือแบบ feel แบบขึ้นเวทีไปให้เขาสดๆแบบ face to face อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะงานก็เลื่อนมาเรื่อยๆจนปรับเปลี่ยนรูปแบบมีสมาชิกเข้าร่วมทั้งหมดนะคะก็คือเจโดวะ เจยอนโดยองพี่ไทยงแล้วก็จอนนี่นะคะพองานมันปรับเปลี่ยนรูปแบบอะทุกคนมันก็เลยทำให้ต้อง เป็น video call แทนซึ่ง video call ก็ call ได้แค่คนเดียวนะคะแล้วก็จะ call ได้แค่1นาทีเราก็ของเราอ่ะจะอยู่ในประเภทที่เลือก member ไม่ได้นะคะก็จะเป็นซูมซึ่งเราก็ได้พี่จอนนี่ค่ะ ทุกคนจะรู้นะว่า main จริงๆของเราใน7เทพมหา main ซึ่งมี main 7คนใน NCT เนี่ย2ใน4ก็คือแจโดก็คือแจยอนกับโดยองอ่ะก็เป็น main แต่ทุกคนคือเรา call กับใครก็ได้ใน NCT คือได้หมดเลยไม่ติดเลยนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนมือแป๊บนึงนะเมื่อย นั่นแหละก็เลยได้ call กับพี่จอนนี่นะคะแล้วทุกครั้งที่จะได้ call วิดีโอ sign มันจะเป็นอะไรไม่รู้ว่า มันจะต้องอยู่บ้านแล้วแบบที่บ้านไม่สามารถ call ได้ทุกคนนั่นแหละก็เลย call พี่จอนนี่ค่ะไปดู process การเตรียมตัวการเนื่องจากเราอะ คิดการแต่งตัวจอนนี่แบบหนักมากว่าควรจะแต่งอะไรสุดท้ายเราก็เลยรู้ว่าเราควรจะมาซื้อเสื้อสีพื้นเพราะสั่งทำเสื้อไม่ทันแล้วนะคะซึ่งเสื้อสีพื้นที่ตอบโจทย์อะก็คือของแบรนด์อะไรคะเพื่อน
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ซึ่งเราจะใส่แบบนี้ด้วยนะแบบเป็น UV Protect <laughs> เผื่อแบบความหล่อของจอนนี่มันสาดเข้ามาไงมีแสง UV ออกมาจากตาเพราะงั้นต้องใช้อันนี้ซึ่งไซส์เนี้ยใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นผ้ารัดรูปเราก็ต้องซื้อแบบไซส์ที่ใหญ่ที่สุด
3XL นะคะ
XXXXL ไปหรอ
ใช่เหรอ
อุ้ยมันก็ยังเล็ก ชิบหายแล้วไมทำผือดีอะ
ดู
เล็กอยู่เลยอะ
รุ่นอื่นไหม
เดี๋ยวไปดูรุ่นงั้นเดี๋ยวขอตัดภาพไปดูเรื่องอื่นกันนะคะไปเลยเพื่อนเรารอบรู้เรื่องเสื้อ Uniqlo มากนะคะ เราจะให้นางนำไป ล่าสุดพากูมาโซนผู้ชายแล้ว กูว่าตัวนี้ได้ด้วยนะเนี่ยไม่มึง ตัวนี้เลย
เนี่ยอย่างเงี้ย
XXL 1 2 3 action โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาย้าย เราจะใช้ตรงนี้นะคะ ที่เป็นมุมติ่งของเราอะย้ายออกไปเพื่อที่จะจัดคอจอนี่นะคะ เพราะเราไปสั่งทำวอลเปเปอร์มาแล้ว มีเพื่อนมาช่วย ไปค่ะ มาเลย ยังไงไปไหม ได้ไหม ทำไมสิวมันต้องมาขึ้นช่วงที่จะสายด้วยไม่เข้าใจ งง โอเคค่ะทุกคนคือเราอะไปซื้อ คือเราเอาแบบพูดถึงคอนเซ็ปต์กันดีกว่า คือเราคอจอยครั้งแรกเลยนะคะทุกคนก็ครั้งแรกหมดแล้วแหละ แต่ว่า คือก็คิดคอนเซ็ปต์ว่าควรจะยังไงดี คือช่วงนี้มันก็แบบควันหลงสงกรานต์ก็จริง แต่ว่าเราเคยใส่ชุดลายดอกใน call sign ของเซจินไปแล้ว แล้วก็แบบกับพี่จอนนี่อ่ะควรจะยังไงดีใน scope ที่ว่าคอได้แค่1 นาทีทุกคนคือมันยากมาก ก็เลยคิดว่างั้นเราก็จะตอนแรกอาจจะแต่งตัวเป็นแบบว่า backpacker ให้มาดูลุยๆ แต่ว่า prop น่าจะแพงอย่างที่บอกไปไม่มีเงินนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นใส่เสื้อที่มันเขียนว่าแบบ I love Chicago เหมือนที่ JCC ที่จอนกับเต็นแบบไปเที่ยวทริปอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็นี่นะคะ ได้เสื้อ Uniqlo มาที่คลิปที่พาไปดูเมื่อกี้อะโอเค นั่นแหละค่ะที่เราไปซื้อมาคือแพงไม่ซื้อซื้ออันถูกมานะคะ เพราะก็คงจะได้ใส่แบบแกล้งๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเรานะคะจะเอาเสื้อเนี่ยสีขาวอันนี้ แล้วก็ให้มายอ่ะปริ้นใส่ในกระดาษสติกเกอร์ <laughs> ว่า I love Chicago แล้วก็วงเล็บแบบ boy อะไรเข้าไปเนาะก็คือพี่จอนนี่นั่นเองนะคะ แล้วก็แปะใส่เสื้อ Uniqlo ตัวนี้นะคะ มันเป็นเสื้อแบบขาวล้วน คือมันที่จริงมันมีร้านสั่งทำด้วยทุกคน แต่ว่าสั่งวันนี้คอพรุ่งนี้มันน่าจะไม่ทันนะคะ แล้วก็หาร้านไม่ได้ด้วยก็เลยซื้อเสื้อยืดแบบนี้มา ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะในแบบงบเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ายังไง แล้วก็คืนนี้จะซ้อมบทพูดว่า1 นาทีเนี่ยหายใจได้กี่เฮือกแล้วหมดเวลานะคะทุกคนแบบ <sighs> โอเคฉันจะทำให้ดีที่สุดค่ะทุกคน
หัวใจมันต้องใหญ่แบบพอๆกับไอหัวใจคือใหญ่มากอะ
แต่ชิคาโก้เล็กเหรอ
ไม่ชิคาโก้มันจะประมาณนี้
ไม่มึงลองเทียบดูดิชิคาโก้
ไม่ชิคาโก้หาย ไม่ชิคาโก้ขยาย
ชิคาโก้คือ A4 พอดี
เออชิคาโก้
ขั้นตอนการดีไซน์เสื้อนะคะจากแบรนด์สุริสะ ค่ะเป็นค่ะ ใช่เอาแบบปิดนี่ตรงนี้ถ้าไม่ต้องให้เหลือสักนิดหนึ่งก็ได้นะ
ไม่กูจะตัดปิด
แต่ถ้ามัน กินเยื่อเข้าไปนะอีฟ้า
사랑해 이 세상에 그 안에서 시주เหมือนท่องกลอนเนี่ย Baby you light up my world นี่เลยท่อนนี้เลยไอ้ไอ้ไม้ Can I sing for you ปิดไฟปุ๊บ Baby you light up my world กูก็เปิดไฟเออ Baby you light up my world like nobody else The at the ground is ชิบหายแล้วไม้
ไม่เมื่อกี้มึงอ่านทุกคำมันจะมีบางอันที่มันรวบ
อ่ะรวบยังไงเออ
ไหนมึงฟังเพลงจริงๆแล้ว
กูฟังทุกถามอีนิวกูฟัง100 รอบได้แล้ว The way that you flip your hand get me overwhelmed But when you smile
The ground is in hard to tell
อะไรนะ It
it in
in hard to tell it in
hard to tell เมื่อกี้มึงอะ
hard to tell you don't know อ๋อจอนนี่ you know you're beautiful เอาไปนะหนึ่งสองนี่ต้องมีพร้อมอยู่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวหนึ่งสองสาม Can I sing for you จอนนี่จอนนี่บอกโอ้โอเคโอเคไม่ stop กด to tell
อัปเดตค่ะทุกคนตอนนี้ สี่ทุ่ม 20 สิวขึ้นประมาณ33 เม็ดบนหน้า แล้วก็ กำลังจะคือเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ แต่กำลังจะมาทำเสื้อ มึงมันต้องอยู่ด้านไหนวะ เพื่อที่จะแบบ
ไม่มึงผิดด้าน
จริงเหรอ
หรือว่ามันต้องด้านนี้เหรอเวลาในกล้องมันจะได้เห็น
คอไหนๆนะ
ซูม
เข้าซูมดิเข้าซูม iPad ดิ
เออ
เอาไอให้อยู่ตรงนี้เลยได้ไหมเฮ้ยไอมันต้องอยู่ฝั่งไหนวะมึง เฮ้ยถูกไหมไม่ไหนมึงไม่ ฮะไม่กลับกับหัว เออ ไม่ต้องนี้มันอยู่เออถูกแล้ว
เออนี่แล้ว
เออ นี่อยู่ตรงนี้ไปเลยนะ
เออแล้วก็อย่างนี้
ไม่ตรงอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ไปเลยตรงนี้ไม่ได้ลำนะเออแต่ให้มันแบบกูกลัวมันหาย
ไม่ ไป
เดี๋ยวตอนนี้ไม่เห็นนี่อยู่ตรงนี้ไปเลยเนี่ย
แล้วไปเลยไหม
เออไปเลยอ่ะไม่ไอมันต้องอยู่ตรงนี้หรือตรงนี้
ไม่มึงลองไอ้ตรงนู้นมันจะไม่เหมือนกันมันจะ
อ่ะ เอาไปเลยนี่
นี่เห็นไหมว่ามันจะไอ้นี่กัน
อ๋อเออเอาแปะเลยไหม
แบบนี้อ่ะถูกแล้ว เดี๋ยวไป
เอาไป
ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้อุ้ยหัวใจข้างซ้ายไม่ดีหรอ อุ้ยอยู่นะว่าไป
มึงห้ามโดนน้ำเด็ดขาดเลยนะ
เอาว่าจะซักเลย แต่ไม่ซักไปแต่นี่ไม่ได้กินหรอกแพง
มึงทำให้มันตึงหน่อยดิ
ไม่ต้องไม่ตึงมากดิเพราะว่าอ๋อตึงไปไม่ได้
อ๋อตึง ได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ไหม
เดี๋ยวไปกดเทปทับ เราไม่อยู่อ่ะ อยู่บ้านเลย เข้าตรงนี้เลย
ตรงนี้ตึงเนี่ยตรงเนี้ยกูเป็นร่องเวลามึงนั่งอ่ะ
เออตรงนี้เลย ไม่เดี๋ยวกูนั่งยืดไง เออเอา ฮะมากับหัว
เดี๋ยวแล้วบอลมันจะติดล่างที่มากูใช่มึงดูในกล้องนี่ได้ไหม
เดี๋ยวมาตรงนี้ได้นะ
เฮ้ย มึงคือดูในกล้องไม่รู้ ดูในกล้องไม่รู้เลยนะเนี่ยเหมือนเสื้อ
ไปที่ทางโลกมาแล้ว
จอนี่ตกใจแล้ว อุ้ยไม่
บอยตรงนี้เลยนะ
หรือว่าตรงพุงดีวะไม่คือกูอ่ะ
ไม่ไม่มึงต้องลองไม่มึงเอาแบบนั่งที่มึง
ตั้งดิ
มึงเผื่อมึงเผลออ่ะ เผื่อมึงเผลอแล้วแบบหายไปไหม
เวลามึงคอกับอะไร
คอกับ iPad
ลองเอา iPad ตั้งดู
ไม่แต่พอมันแปะมันก็จะตึงไหมอ่ะ
นี่เลยมึงนี่เลยฟ้า
โอเคมึงตั้งไว้
มึงเอาแบบชี้เข้าก้นเลย
กูว่าหายก็ไปในพุง ไม่หายก็ยับ
ตื่นเช้ามายับ
มึงไม่มึงต้องทำให้มันตึงเว้ย
เอากูตึงเอา
เสื้อมึงมันตัวเล็กไปไหมอะ
อุ้ย
อุ้ยเนียน
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยอีเมล
Welcome to พูดเลย
เดี๋ยวหมอนมาทำอะไรเนี่ย
นี่มึงเห็นคำว่า have a good rest ไหมมึงดันหมอนให้กูแล้วกูจะพิงไป
โอเค
เออแบบว่าอุ๊ย
โอเค มันเทอะทะไปอ่ะ
ไม่มันก็เลยต้องมีการซ้อมเกิดขึ้นส่งมาแบบนี้แล้วกูก็จะทำแบบนี้นะเอาไปนะหนึ่งสองสามจอนนี่ have a good rest have a great view and remember you are
หมอน เอออ่ะเอออ่ะส่งมา ไหนกู เออกลัว จับดี นะ
แต่มันหายไปไหน
beautiful I am very appreciate you Johnny คุมาวอยอจอนนี่
นี่ทุกคำเลย
Can I sing for you อุ้ยนี่มันดังมืดเกิน
ไม่แบบนี้แหละแบบนี้แหละ
จริงเหรอ
และทีมงานต้องปิด
มือแล้วถ้าเขาปิดอ่ะเขาเข้าใจว่ากู
ทีมงานต้องปิด
ก็มึงบอกให้กู
ภาษา เออเอาใหม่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  Can I sing for you หนึ่งสองสาม Baby you light up my มึงไม่เห็นความแตกต่าง
อ้าว
มันไม่
ว่ะ
หรือว่า
ไปนี่ไง
หรือไม่
ไม่
หรือแบบปิดไฟเหลือไว้แค่ไฟเหลืองอะ
เออ
แล้วก็แต่ว่าปิดไฟวงด้วยแล้วก็ไฟใหญ่แต่เหลือไฟเหลืองไว้ลองดูอ่ะ
เดี๋ยวไอเอาไปเออ มึงดูไหนไฟเหลือง
แบบพอจอนนี่ Can I sing for you ดูดิ
เออเอาใหม่นะ จอนนี่ Can I sing for you หนึ่งสองสาม Baby you light up my world like nobody
อุ้ยได้
บรรยากาศซ้อมใหญ่
หนึ่งสองสามจะสมมติจอนนี่มาแล้ว안녕하세เอ้ยไม่ใช่ Welcome to Thailand จอนนี่안녕하세요 저는 벨리입니다 โอเคค่ะ คือทุกคนตอนนี้เวลาประมาณตี 1กว่าแล้วนะคะ เราก็จะอาบน้ำนอน เพราะว่าแบบสิวมันขึ้นทุกคน แล้วแบบ เสียงก็เริ่มแหบ เราซ้อมพูดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ซ้อมร้องเพลงแล้วเรียบร้อยเหมือนกัน ซ้อมหลายๆอย่างแล้วเรียบร้อย คิดว่าน่าจะทำให้ดีที่สุดนะ คือไม่คิดเลยว่าคือแค่2 นาทีแล้วก็รู้สึกว่ามันน้อยมากๆ แต่พอมาโดน1 นาทีก็คือรู้สึกว่าแบบเชี่ยหายใจมันก็น่าจะหมดเวลาแล้วปะวะอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากให้เป็น1 นาทีที่จะไม่เสียใจอยากให้เป็น1 นาทีที่แบบดีที่สุดในชีวิตเราที่มีโอกาสได้คุยกับจอนนี่จริง ๆ นะคะ เลยทำให้ดีที่สุดค่ะ เราจะตัดภาพไปที่วันพรุ่งนี้เลยนะคะทุกคนบ๊ายบาย ก็คือกดอัดตอนคนที่22โอเค มา หนึ่งสองสามจอนนี่ Can I sing for you One two one two three Johnny baby you light up my world like nobody else Love when you flip your hair let me overwhelmed But when you smile at the ground it in hard to tell you don't know Oh, Johnny you don't know you're beautiful โอเค
เอ อ
อุ้ยรอบนี้มึงร้องเพลงดีอ่ะ
ก็ประมาณนี้นะ
ลองไม่ดังไง
นี่รอบนี้กะร้องเพี้ยนแล้วว่าร้อง
กะลอง
เพราะหรือร้องจริง
คือในทุกครั้งอ่ะ คิดว่าจะร้องจริงจังตลอด
แต่ออกมาแล้ว
เมื่อวานอะซ้อมไม่ต่ำกว่า20จนหลายห้องเข้ามาด่าว่าแบบว่าหยุดร้องเพลงได้แล้ว แล้วแบบคือทุกครั้งที่ร้องอะคือเราซ้อมจริงจังตลอดทุกคน แต่ว่ามันได้แค่นี้อะคือถ้าเราร้องเพราะเราก็ไม่เป็นแฟนคลับแล้วจริงๆ เราอาจจะไปออกไมค์ปลดหนี้ไมค์ทองคำแทนเพื่อแบบหาเงินมาเลี้ยงตัวเอง แต่ว่าเหมือนแบบพอตอนซ้อมอะมันก็ดีได้แล้วใช่ไหมแต่พอไปเป็นหน้างานจริงๆอะพอมันเจอหน้าเขาอะ
แจยอน
นั่งตัดอีแพรรี่ไม่ได้ฟ้าให้กูสั่งไอ้สัส อุ้ย มาแล้วโอเคโอเคมาอ่านแล้วนะ ไหนอ่ะ อ๋อ
สวัสดีครับ
โอเค Welcome to Thailand จอห์นนี่
아,
안녕하세요 저는
안녕하세요.
Can I sing for you?
Yeah, go for it.
Yes, okay. One, two, three, go. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair let me everywhere. But when you smile at the girl, it is hard to tell you don't know. Oh, Johnny, you don't know you're beautiful. Okay, Johnny.
I'm beautiful.
Have a good rest. Have a great meal and remember you are so beautiful. I am very appreciate everything you do.
You are so beautiful.
Next. Okay. Can I sing for you?
Yeah, go for it.
Yes. Okay. One, two, three, go. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair let me everywhere. But when you smile at the girl, it is hard to tell you don't know. Oh, Johnny, you don't know you're beautiful. Okay, Johnny, have a good rest. Have a great meal and remember you are so beautiful. I am very appreciate everything you do. 이 세상에 태어나서 심심해 ไม่เป็นไรเอาว่าจอนนี่จอย โอเคโอเค จบแล้วค่ะทุกคน ไม่เป็นไร โอเคค่ะ สิ่งที่จะบอกจอนนี่ที่ไม่ได้พูดนะคะ เพราะว่าหมดเวลาก่อนก็คืออีเซซาเกเทลอนาซอชินชิมุระคุมาวโยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นแปลให้นะทุกคน นั่นแหละก็ หมดแล้วแหละที่อยากให้คือมัน1 นาทีอะแบบ
เร็วมากแล้วตัดเลย
มัน คือ1 นาทีจริง ๆ โอเคก็ ขอบคุณมากเหมือนเดิมทุกคน
เหมือนกับทุกคน
โอ้จอนนี่นายมากเลย ดีใจที่ได้แบบเอออย่างน้อยก็มีประโยคนี้ให้จอนนี่แล้วก็มี นู่นนี่นะ
ดูสภาพ
โอเค
อยากดู reaction จอนนี่อ่ะ
ห้องนะคะ
โอเคงั้น ไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้พวกเราทั้งในห้องนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่ขอช้างไม่ขอ แต่ขอลาไปก่อนด้วยรักและจอนนี่สองค่ะ อยากดูจอนนี่ ชี้เข้าใจกูไปปะวะ
เข้าใจเข้าใจนะพยายามฟังด้วย
มึงกูไม่มาแล้วกูไม่มาแล้วกูไม่มาแล้ว
เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
อู้อู้เออเออ
มันน่าจะร้อน เขาบอกว่า you are so beautiful ด้วย เอ้ยก็ตัด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้